วันนี้ผมก็จะมาแบบว่าแจกบอทเซฟยศนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ G4U นี่นะ โอเคครับ วิธีการเอาแบบบอทตัวนี้ใช่ไหมทุกคนคือต้องมีดิสของแบบทางร้านของผมก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้ฟรีนะ บอกก่อนว่าตัวนี้ใช้ฟรีครับ ก็คือเนี่ย เมื่อเราแบบเข้าร้านมาแล้วใช่ไหมนี่ มาที่หมวดหมู่นี้เลย save load multi ก็คือแบบเซฟยศหลายดิสประมาณนั้น โอเคครับ อันดับแรกก็คือต้องเชิญน้องเข้าไปนะ นี่เชิญน้องเข้าไป คือตอนนี้ผมได้เชิญไปแล้วแหละ ผมอัดหลาย take มาก ผมลืมเปิดไมค์ <laughs> โอเค นี่นะครับ เมื่อเราเชิญน้องมาแล้วใช่ไหม อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเราเช็คก่อนครับว่าบทบาทของน้องเนี่ยอยู่บนหรือเปล่า ก็คือบทบาทน้องต้องอยู่ห้องบนสุดนะ เพราะว่าแบบ ยศ สมมติว่าเรามียศแบบยศสูงๆอยู่อะแล้วแบบ เขาเรียกไง เราไม่ได้ให้สิทธิ์น้องในการแบบขึ้นข้างบนอะน้องมันจะคืนยศให้ไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวอันนี้ผมสร้างหมวดหมู่ให้ใหม่เลยนะ แบบมั่วๆแล้วกัน โอเคก็คือหมวดหมู่นี้นะ นี่ ส่วนวิธีรับนะครับ ก็คือง่ายมากครับทุกคน ก็คือนี่นะ เห็นไหม อ่ะ ทุกคนอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเปิดยศ5นาที คือเราต้องทำไวนะครับ ถ้าไม่ไวยศเราจะถูกถอดออก สมมติว่า เดี๋ยวผมทำแบบ take เดียว run เลยนะ เดี๋ยวผมเตรียมก่อนก็คือต้องมีรูป สมมติว่าเรามีรูปเอารูปนี้ เรามีรูปแล้วใช่ไหมเรามีรูป เสร็จปุ๊บเราต้องมี ID ห้อง ID ห้องก็คือ ID นี้ ID ห้อง เดี๋ยวนะ ID ห้องเสร็จปุ๊บก็ไปที่ดิส คือเรากดเลย กดปุ๊บ เมื่อเรากดเราจะได้ยศ5นาทีเห็นปะก็คือ5นาที จากนั้นให้เราเปิดตัวเลยครับ พิมพ์อะไรลงไปก็ได้1ที แล้วก็ส่ง โอเค เมื่อส่งเสร็จครับ มันบอทมันจะมาหน้าตานี้นะ ให้ทุกคนจำอันนี้ได้ไหมเนี่ยปึ๊บ เขาลอกมาเลยครับ แล้วก็วางลงไปก่อนนะ โอเค สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือกดนี่ครับ แล้วเราคัดลอกมา สมมติว่า ประมาณนี้ใช่ไหม เราคัดลอก ลิงก์รูปก่อน ลิงก์รูป ก็ใส่ลิงก์รูปไป ต่อไปก็ห้อง ย้ำนะครับว่าต้องให้เสร็จก่อน5นาทีนะ โอเค จากนั้นเรากดส่ง ถ้าเรากดส่งแล้วมันจะส่งนี้ครับ ถ้าบอทส่งไปถึงที่ห้องแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เราก็จะมา test เรื่อง ยศกัน สมมติว่าผมเอายศ ยศนี้ ผู้ดูแล แล้วก็ SS แล้วก็ อะไรเดีย ST อย่างนี้นะ แล้วก็ นี่ ภาษาไทยด้วยนะ ผมอัปเดตเป็นภาษาไทยได้แล้ว กดเช็คอัปเดตได้นะครับ นี่คือเช็คอัปเดต โอเค เสร็จปุ๊บถ้าเราแบบในไฟล์ของเราในตัวบอทเนี่ย ถ้าเรายังไม่เคยเซฟยศหรืออะไรเลย มันก็จะขึ้นให้เตือนว่าให้เราเซฟยศก่อน เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ก็คือเนี่ยเนี้ย สมมติว่าแบบเรามียศแล้วนะ แต่เราแบบ บอทเนี่ยไม่เซฟยศ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นปะ คือที่เตือนว่าให้เราเซฟยศก่อนงั้นเราก็กดเซฟ เมื่อเราเซฟแล้วเห็นปะ นี่รายชื่อยศจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะ โอเค จากนั้นครับ เราก็ลอง test ดู เอายศออกให้หมด แบบเหมือนแบบเราผู้เข้ามาใหม่ เอ้ย เข้ามานานแล้วแบบ แต่เราดิสเราบินหรือหายอะไรเงี้ย เรากด เนี่ยนะ ปึ๊บ เรากดคืนยศ ปึ๊บ เพราะเรามีบัญชีอยู่ในระบบแล้ว เห็นปะ นี่ คืนยศเรียบร้อยแล้วนี่ เราดูการประวัติ แล้วก็ตรวจสอบการบันทึก จะเห็นได้ว่านี่ จะ add ยศเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ ก็เวลาเช็คจำนวนเนี่ย เช็คจำนวนเราก็จะเช็คได้ว่าแบบมีคน on อยู่กี่คน ทีนี้ผม run ในบอทอันนี้ของผมนะ แบบ run ในเครื่องอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ขึ้นหน้าเว็บ เดี๋ยวผมตัดไปตอนขึ้นหน้าเว็บให้ดูว่ามีผู้ใช้กี่คนละ โอเค เมื่อกี้ ไป run บอทมา ดูจำนวนครับ นะถ้าเราเลื่อนไปตรงนี้เราจะเห็นว่า 53 คนในการเซฟเห็นปะแล้วก็เราดูจำนวนได้ เนี่ยจำนวน 53 คนเซิร์ฟเวอร์ 22 คน เห็นปะ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้คือผมแบบปิดบอทไปนะ ไปเปิดบอทใน CMD ของคอม ทีนี้ก็มาเปิดบน Account Holding ละ ก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถเช็คได้ครับว่าจำนวนคนเซฟกี่คน แล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะอัปเดตเกี่ยวกับ การแบบ gen key อ่ะ เนี่ยแบบเงี้ย gen key อะไรเงี้ย ก็ไม่มีแล้วครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย